สวัสดีครับ ในช่วงเวลาต้นปีแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับที่เราคนรัก keyboard เนี่ยจะเริ่มมาทำความสะอาด keyboard ตัวโปรดของเรากันบ้างนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มีวิธีการทำความสะอาด keyboard ที่ผมใช้เป็นประจำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับจะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรหรือว่ามีวิธีอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปดูกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมใช้เป็นประจำนั่นก็คือน้ำยาเดตตอลนั่นเองครับเป็นน้ำยากำจัดเชื้อโรคนะครับเพื่อใช้ในการทำความสะอาดคราบต่างๆนั่นเองอย่างต่อมานั่นก็คือ cotton bud นั่นเองนะครับเอาไว้ใช้สำหรับในการทำความสะอาดจุดที่เข้าถึงยากนะครับต่อมาเนี่ยก็คือเป็นแอลกอฮอล์เอาไว้ใช้สำหรับในการเช็ดพื้นผิวเบื้องต้นนะครับอย่างต่อมาเนี่ยก็คือทิชชู่กับแปรงสีฟันนะครับอาจจะเป็นแปรงสีฟันขนอ่อนๆนะครับเพื่อใช้ในการทำความสะอาดหรือว่าปัดฝุ่นต่างๆที่ติดอยู่บริเวณเคสหรือว่าบริเวณ keyboard ของเรานั่นเอง และก็ในวิธีที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับก็อาจจะต้องใช้ภาชนะที่สามารถใส่น้ำได้สักหน่อยนะครับ และก็อย่างต่อมาเนี่ยก็คือผ้าสะอาดนั่นเองเอาไว้ใช้สำหรับในการเช็ดตัว keyboard ในขณะที่เราทำงานเสร็จแล้วนะครับโดยในขั้นตอนแรกนะครับก็จะเริ่มจากการทำความสะอาดตัวเคสภายนอกกันก่อนนะครับซึ่งวิธีที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะใช้เป็นตัวผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับที่ปกติเนี่ยใช้ในการเช็ดแว่นหรือว่าเช็ดหน้าจอโทรศัพท์อะไรพวกนี้ครับมาใช้ในการเช็ดรอบตัวเคสเบื้องต้นก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าใช้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ดีกว่านะครับเพราะว่าผมเคยเนี่ยที่จะใช้เป็นผ้าแบบอื่นที่มีความหยาบมากกว่านี้เมื่อใช้กับเคสที่เป็นพลาสติกแล้วจะเกิดรอยขนแมวได้ง่ายกว่าครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเริ่มทำการแกะ keycap ออกมานะครับเพื่อดูว่าระหว่างใต้ keycap เนี่ยมีพวกเศษผงหรือว่าเศษฝุ่นอะไรลงไปอยู่บ้างไหมนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ keyboard ไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเศษผมหรือว่าเศษฝุ่นเนี่ยจะต้องไปกองรวมกันอยู่ตรงบริเวณเพลทครับก็ให้ทำการใช้แปรงสีฟันหรือว่าตัวแปรงอะไรก็ได้นะครับที่มีขนนุ่มๆหน่อยนะครับทำการปัดกวาดลงไปนะครับเพื่อให้ตัวฝุ่นหรือว่าตัวผงอะไรที่ติดอยู่เนี่ยกระจายออกมานั่นเองขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะเป็นการผสมตัวน้ำยาเดตตอลเนี่ยลงไปในภาชนะแล้วนะครับซึ่งอัตราส่วนน้ำยาที่ผมใส่ลงไปเนี่ยก็ใช้เป็นการกะเลยครับส่วนมากที่ผมทำเนี่ยก็จะใช้น้ำอยู่ประมาณตามในคลิปเลยครับแล้วก็จะเทตัวน้ำยาลงไปเนี่ยประมาณก้นๆฝาเท่านั้นครับไม่เยอะมากนะครับเพราะตัวน้ำยาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับมีกลิ่นที่ก็แรงพอสมควรครับไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเอา keycap เนี่ยแช่ทิ้งไว้ได้เลยนะครับส่วนใน keycap บางตัวนะครับที่มีคราบเกาะแน่นมากเนี่ยก็ให้ใช้ตัวแปรงเนี่ยทำการขัดลงไปบริเวณหน้าของ keycap ได้เลยครับซึ่งผมแนะนำว่าให้เป็นแปรงสีฟันที่มีขนค่อนข้างนุ่มหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้ขนที่แข็งเกินไปเนี่ยเวลาเราขัดลงไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดรอยขนแมวที่บริเวณ keycap ได้ครับ เมื่อขัดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราทำการเอาผ้าสะอาดเนี่ยมาเช็ดตัวหน้า keycap อีกทีนึงนะครับ เพื่อเช็คว่ามันจะมีคราบอะไรติดแน่นอยู่หรือเปล่านะครับ และหลังจากที่เช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เอาไปตากต่อให้แห้งสนิทนะครับ เพื่อที่เวลามาใช้งานจะได้ไม่มีน้ำตกค้างอยู่บริเวณ keycap นั่นเอง วิธีต่อมานะครับก็อาจจะคล้ายๆกับวิธีที่แล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากตัวแปรงเนี่ยเป็น cotton bud แทนนะครับ วิธีนี้นะครับจะดีกว่าวิธีที่แล้วตรงที่เมื่อเราใช้ cotton bud นะครับชุบน้ำยาแทนเนี่ย เราจะสามารถกำหนดแรงแล้วก็กำหนดทิศทางในการขัดหรือว่าเช็ดลงไปบนตัว keycap ได้ครับ ส่วนวิธีต่อมานะครับก็อาจจะเหมาะกับคนที่มีเวลาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่ keycap เนี่ยไม่ได้มีความเลอะเทอะหรือว่าไม่ได้มีคราบมันอะไรติดมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือการเอา keycap เนี่ยใส่ลงไปในน้ำยานะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันหรือว่า สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ครับ แล้วพอครบเวลาเนี่ยค่อยนำ keycap ออกมานะครับ แล้วก็ไปตากให้สนิทอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้ keycap เนี่ยได้รับการฆ่าเชื้อนะครับจากนิ้วมือของเราที่เวลาเราไปจับใช้งาน keyboard นั่นเอง ก็มีข้อควรระวังคือควรจะตากให้แห้งสนิทมากๆเลยนะครับ ไม่ควรให้มีน้ำติดค้างอยู่บน keycap นั่นเอง เพราะเวลาใช้งานเนี่ยน้ำจะได้ไม่หยดลงไปบน พี ซี บี หรือว่าเข้าไปทำให้ตัวสวิตช์เสียหายครับ วิธีต่อมานะครับก็อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้มีเวลาว่างมากนะครับ หรือว่าขี้เกียจในการแกะตัว keycap ทั้งหมดออกมานะครับ ก็ใช้เป็นตัวทิชชู่เปียกเนี่ยในการเช็ดแทนนั่นเองครับ ซึ่งทิชชู่เปียกที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นทิชชู่เปียกของ Dettol นะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยก็จะมีการชุบน้ำยาที่เป็นน้ำยาฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความเปียกที่ค่อนข้างพอดีเลยครับ วิธีการเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายครับ ก็คือแกะมาจากซองแล้วก็ทำการขัดหรือว่าถูลงไปบริเวณ keycap ได้เลยครับ หรือว่าบริเวณตัวเคสได้เลย ซึ่งวิธีนี้เนี่ยถ้าเกิดมีคราบที่อาจจะเป็นคราบน้ำหวานหรืออะไรที่ติดแน่นหน่อยเนี่ยก็อาจจะต้องขัดสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตัวกระดาษเนี่ยก็จะมีความนุ่มอยู่แล้วนะครับ ไม่ทำลายตัวเคสหรือ keycap นั่นเอง วิธีที่ห้านะครับก็จะเป็นวิธีที่ผมว่าง่ายที่สุดแล้วก็หาอุปกรณ์ได้ค่อนข้างที่จะใกล้ตัวมากที่สุดนะครับ ก็คือการใช้แอลกอฮอล์เช็ดมือกับทิชชู่นั่นเองครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนในช่วงยุคนี้นะครับก็ยังพกแอลกอฮอล์ที่เป็นสเปรย์กันอยู่นั่นเอง ก็สามารถที่ใช้ตัวแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับฉีดลงไปบนกระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็ทำการเช็ดลงไปบริเวณตัวเคสหรือว่าตัว keycap ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะช่วยฆ่าเชื้อที่อยู่บนเคสแล้วก็ keycap ได้นั่นเอง แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าตัว keycap บางตัวเนี่ยอาจจะไม่ถูกกับแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มมากนะครับ ก็ให้ใช้แอลกอฮอล์บางๆพอนะครับในการ ถูลงไปหรือว่าขัดลงไปนั่นเองครับ แล้วก็บางจุดเนี่ยอาจจะออกไม่หมดนะครับ แต่ว่าเอาเบื้องต้นเนี่ยผมเชื่อว่าวิธีนี้ก็ค่อนข้างง่ายสุดแล้วก็เร็วที่สุดนั่นเองครับ เอาละครับและนี่ก็คือ ห้า วิธีการทำความสะอาด keycap แล้วก็ keyboard ที่ผมทำอยู่แล้วนะครับ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งใครมีวิธีที่อาจจะง่ายกว่านี้หรือดีกว่านี้ หรือว่ามีวิธีอื่นที่น่าสนใจกว่านี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มีปัญหาตรงไหนหรือจะแนะนำให้ทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เช่นกัน หรือจะเข้าไปคุยกันได้ในเพจ NativeSpectre ก็ได้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ